ในการทำงานเป็นผู้ทำการในอากาศนะคะ ทั้งตำแหน่งนักบินแล้วก็แอร์โฮสเตสสถานภาพสมรสแล้วก็การตั้งครรภ์เนี่ยอาจจะมีผลต่อการทำงาน ถามว่าตำแหน่งนักบินหญิงและแอร์โฮสเตสนะคะสามารถแต่งงานหรือว่าตั้งครรภ์ได้ไหม
ถ้าชื่นชอบติดตามข่าวสาร การแพทย์ การบิน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะคะ Yingaaอัปเดตตลอดเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับกลับสู่ Yingaaมาแชร์ น้องๆหลายคนก็คงจะเคยได้ยินมาแล้วนะคะว่าสำหรับการทำงานบนอากาศนะคะ ทั้งตำแหน่งนักบินแล้วก็แอร์โฮสเตสเนี่ยถ้าหากว่าเราตั้งครรภ์น่ะ เราก็จะไม่สามารถทำงานบนท้องฟ้าได้นะคะ บางคนอาจจะเคยได้ยินมานะคะว่าถ้าหากว่าตั้งครรภ์นะคะ ก็ต้องกลับมาทำงาน ground การทำงาน ground เนี่ยมันเป็นยังไง นักบินแอร์โฮสเตสเนี่ยสามารถแต่งงานสามารถตั้งท้องได้ไหม เรามาหาคำตอบกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ มันเป็นความจริงที่ว่าถ้าหากว่าเราเป็นนักบินผู้หญิงนะคะ แล้วก็พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินหรือว่าแอร์โฮสเตสเนี่ย แล้วมีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นนะคะ ระหว่างนั้นเราจะไม่สามารถไปบินบนฟ้าได้นะคะ เราต้องมาทำงานบนพื้น การทำงานบนพื้นหรือว่าบน ground นะคะ บางคนอาจจะคิดว่ามันหมายความว่าเขาจะให้เราเนี่ยไปทำงานของพนักงานต้อนรับภาคพื้นหรือว่า ground staff เลยจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักบินหรือว่าแอร์โฮสเตสเนี่ยงานของเราไม่ได้มีแค่การบินบนฟ้าอย่างเดียวนะคะ เรื่องของการบินน่ะมันจะมีเรื่องของเอกสารเรื่องของหลักฐานต่างๆด้วยนะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วนะคะ ก็จะมีคนที่เป็นนักบินและพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนะคะ ที่มาทำงานเกี่ยวข้องกับเอกสารอยู่แล้ว การทำงาน ground ของนักบินและแอร์โฮสเตสนะคะ ไม่ใช่ว่าให้พวกเราเนี่ยไปทำงานของพนักงานต้อนรับภาคพื้นนะคะ แต่ว่าเป็นการทำงานในหน้าที่ของตัวเองนะคะ ใครเป็นนักบินก็มาทำงานของนักบินในส่วนของเอกสาร ใครที่เป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนะคะ ก็ทำงานของแอร์โฮสเตสในส่วนของเอกสารนะคะ จากข้อมูลข้างต้นมันก็เป็นคำตอบในตัวอยู่แล้วนะคะว่าทางนักบินและพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนะคะ สามารถตั้งครรภ์ได้ เราสามารถท้องได้นะคะ แต่ว่ารายละเอียดของการท้องรายละเอียดของการทำงานระหว่างท้องเนี่ย มันก็จะมีอะไรเพิ่มเติมมานิดหน่อยนะคะ แต่ละสายการบินก็อาจจะมีมาตรการออกมาที่แตกต่างกันไปนะคะ เพราะว่า คนที่จะมาทำงานเอกสารในส่วนนี้ได้นะคะ ไม่ใช่ว่าใครๆก็ทำได้นะคะ ทางนักบินแล้วก็แอร์โฮสเตสเนี่ยจะต้องมีประสบการณ์ในการทำงานมากในระดับหนึ่งนะคะ ถึงจะมีประโยชน์ในการทำงานในส่วนนี้ แต่ละสายการบินก็เลยจะกำหนดนะคะว่าถ้าหากว่าเรามาทำงานในตำแหน่งนั้นๆ นานกี่ปี ช่วงเวลาที่ตั้งครรภ์แล้วก็มาทำงานด้านเอกสารนะคะ เราจะได้ค่าตอบแทนระหว่างการตั้งครรภ์เนี่ยอย่างไรบ้าง ถ้าหากว่าเราทำงานเกินระยะเวลาที่สายการบินกำหนดนะคะ ค่าตอบแทนที่เราได้นะคะ มันก็จะไม่แตกต่างจากช่วงเวลาปกติที่เราไปบินมากสักเท่าไหร่นะคะ เมื่อพูดถึงการตั้งครรภ์นะคะ แน่นอนค่ะว่ามันก็ตอบโจทย์เรื่องของการแต่งงานไปในตัวนะคะ ทั้งนักบินและแอร์โฮสเตสสามารถแต่งงานได้นะคะ เพียงแต่ ตอนที่เราสอบเข้านะคะของบางตำแหน่งอย่างอย่างของนักบินเองนะคะ จะไม่มีกำหนดนะคะว่าตอนที่สอบเข้ามาเราจะต้องโสดเท่านั้น ของนักบินจะไม่มีกำหนดในส่วนนี้นะคะ ตอนที่หญิงสอบเข้ามานะคะ เพื่อนรุ่นเดียวกับหญิงก็มีคนที่แต่งงานแล้วก็มีลูกแล้วเนี่ยเข้ามาเหมือนกันนะคะ ของนักบินไม่จำเป็นต้องโสดนะคะ แต่ว่าของพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินหรือว่าแอร์โฮสเตสนะคะอ๋อสจวตด้วยนะคะ ของพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินบางสายการบินนะคะ ก็จะมีการกำหนดนะคะว่าตอนที่คุณสอบเข้ามานะคะ คุณจะต้องมีสารภาพโสดก่อน แต่ว่าไม่ได้เป็นแบบนี้ทุกสายการบินนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลที่หญิงนำมาแชร์กันในวันนี้ถ้าหากว่าใครฟังแล้วมีอะไรอยากแชร์ต่อหรือว่ามีอะไรอยากจะถามก็เหมือนเดิมเลยนะคะทิ้งข้อความไปได้ที่ใต้คลิปนี้หรือว่าจะ inbox ไปพูดคุยกันเป็นการส่วนตัวก็ได้นะคะที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช หญิงขามาแชร์ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ